เป็นย so ังโดตัดเจ็บกันปา้สองอกเสอบอนอะไรนาะไปเจอจะน่าจะแก่แ้่แหละจะน่าจงแก่แล้วใ่ไหมไม่เลยวะ สบายดีปารุงเนสบายดีปารุ่งเนะสบายดีปาุงแม่สบายดีปารุงว่าเมื่อปลาร้านหน่อยแล้วหน่องเมื่อปลาหน่องแล้วสบายเเม่อปลาน่องเลย่องอย่าเง้อาบจน ออมอพันเมื่อบอกไปบอกคนแล้วะเมื่อกันแม่ได้ตะกีน้ำอยรขาวข่ยุ่งเจ็ดแปดือมันคอยออกเลยแล้วใส่ต่อาเหนหมาหนังน่นนี่เางเหนพ่อยมันอ้วยมีหง่งแล้วมีแหงแล้วบอกฟังความได้ไหนี่

ยะคือน้ำหนักมันเสียนี่เก็บมั้ยนองเแต่เป็นห้องโอนหเมหเค็มแมันใสหนาเพราะออแต่ชิบเ่อเราะว่าใสอะนะใสหนามใสยาใสส่หน่อยทุมีน่อยเงพุทธขึ้นเ่บวมบนมแรกจะเอาลงเหนน้อยเขาก็ดาลงไลพอเราเราเป็นอเป่มันีอะองเฮ้าน่ง ของห้าวหน้พันบักไงคุยนะคนมาเนาะมัน่นอะไรสามถุงผูกก็ยังคือเก่าอยู่วมวนเลยนะ๊กและหถุงเน่น้ตืน่อ้วนก็เก่าอยู่จ้ของห้าเราทุงใหญ่เด้ไหมันนี้ถุงน่อยคือยาวนะถุงเมย์นะทุงานหาลมีชองงนะมีแต่ทุงใหญ่ด้วยของเ้าพันทุงพันุงพัน พันธุ1000 okay? 1, ouais, 2. 1, 1, 2, ์ะดพันยศก็พันลีลิตันมิลิลิตพันลีลิตมันจะล่มงานทุกะพันนะมอใส่ยหายเ่กี้ไปได้อวดนะอาไว้ต้มมอสไปได้ล้มอสไปแบ่งไปได้ล้มครับไปกลับแล้วนี่ตาอวนได้กลับแล้วงานมอสเราจะหยิม เราบอกแหงาแห้งวสนมยกวไปแห้งะเทาบน่มาเดแม่นมเมือแล้วสบายดีเ่นังใจพี่น้องเห็นเห็นเห็นงเห็นเลยเอ้านังมีเป็นยังไงดี อ๋อเดก่มีกอเป็นนั่นแหละลูกลนี <c oughs> น่เราเดีย่ยวลานแบ่งหนอ,หอลานก็จนจากเมื่อบานน้ำมุงนะำเลยสอามจะทานชิมเมื่อสายชิมเมื่อบานน้ำมุงป่ะ <c oughs> มันาไปยกงงี้งง <c oughs> ยยฮ้ไ <c> ม <oughs> ่แหงหรอ เมียอยงมียแล้วมันเป็นมันเมื่อยแล้วมันนั่งบ้านอีกะแลนจนผมสี่อยดำชิลเลลาละเด้อบ้านนี้ห้องมอหงบ้านเนาะสีบมากอยลามานี่นองเ้ยต่อไปนี้แบเงีแบงแบ่งไอแบ่งหามกินเนี่ยอะเด็ดขาดบ้านนี้เด้อเียเวลาไปคายเขื่อนสองนี่ให้กินัเ่เงียบเงนคนเีย กับเพือเ่อนร้อนแป้งข้าวดีอดก อเออเ,อ,อเราเอาอมาไหมแม่เราเห็นเราไปทาม,มอยู่นนแล้วแล้วาบุมีมิดอันมดแล้วเรายัางเป็นแบบนี้ก็เลยแบบเราก็เลยเอามาแบบนี้เราคล้ายมดแล้ว ินหานหน้าแม่ห so ันเฮาไปดาวเลยเงินเฮาซิดเมว่าหันหน้าแม่จ่ายสามแสนเมื่อเลยเนี่ยบุมียังเลยบ้านขับสื่อรถเถื่อนยังว่ามันคลายออกได้เนาะอันนี้มันคลายออกไว้ได้เลยบ้านี้ี่ยลืมมาถ่ายคลิปปอบเซ่อเจอเลยดิซี่รถเถื่อนน้อนแล้วสั้นลืมมาถ่ายคลิปบอกเฮาอยากขายแง่ในเฮาก็ขายในเมฆมันพอได้กำไรพร้อมไดน คันหนึ่งสองสามหมื่นสามสีหามื่นก็มีซื้อมาสิจะใย่เงี้ยเอาค่ามีผู้ถามซื้อคล้ายซื้อชัดใหม่มันงอะไรกําไรนะก็จะยังยบดเลยนี๋ยมีคอมเมนต์อีกแล้วซื้อมาทำไมรถเท่อนหอยเขาหีดนอะกบ้านะนไ,ได้เขาหีดอ้นอันนี้นี่เขาอ่อน แล้วหลุดก็ดิบไปโดนปั๊บขับรถขี่ไปสะวันเลยนะไปสะวันแกอาคินหลุดอันนี้ไปขี่ได้ Dante, asure, มดเมื่อเมื่อบวานเท่านะว่ก็จะซื้อหัวเรือนั่งเองแหลนก็ได้ไป้นเสียภาษีถาก็ได้เอาไปยืนเสียเสียภาษีนะบัดเท่านี้เลยก็ยังไปเอาก็ได้เป็นปีสองปีก็ได้เงี้ยเสียภาษีไม่ได้เขาไปยืนไรเลยนะเนี่ยไอ้ลุงอ้วนหัวเดือนแล้ว กันค่ะชวนนอามาม่เลยบ่ไมาเลยบออเพื่อนแล้วพี่น้องแต่งกับเขาขึ้นหากินนะแต่งเขาวขานั kho ba sáu đi này chồng sao này này là phải chịu nhàn chầu chịu cặp hậu cái là của anh anh kén nổi phải cả một đèn có điện như phải một đèn sao Nè lộ Đi chai yếu Đi chai yếu lộ Đi chai Đi chai Đi Đi đấy วันวันอเพิ่งโอ้ยมันนอโอ้ยสาถ่ายคลิปอ้ยวันพอมทึงบอกมันนอที่นั่นเอ้ยบจดาของหมอคิดนมากจนเบื่อโคกรไม่ใช่ันนี้มจ้ะโไม่ใช่วันนี้ อย่างก้อนแดงอย่าก้อนแดงเฮ้ยหย่าปกดเจะจุดบอกนี้เน่มาได้กอดมาได้กดเปิดได้ใช้กินได้ใช้บ้านอะไะพี่น้องลิมนี่ก็สีคอจบลมเพียงสามีนี่น้องเด้อิอตันไหนเป็นหนาพี่น้องที่ีไม่แห้งจะกูุะคนสมอกจะอดพี่น้อง สบายดีมาพี่นอยกินข้าวมะติ่มจะใส่ดาผักแกงใส่นมใส่เนปลากระดินกระดับคอปลากระดิกรัคอ